กับสบายดีอีกครั้งเนาะพี่น้องสบายดีเนาะ ถ่ายรัวๆเลยในงานเนี่ย สบายดีเด้อสบายดี โอ้ ไอเน้นดาวบ้านนาคือได้ขี่รถซิ่งแท้ จัวบวชใหม่มีจักองค์ เพิ่นให้ถาม หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า จัวบวชใหม่ประมาณสิบห้าคนเด้อ ฮะ สิบสี่บ่ เอ้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสี่บ่สิบสี่ก็สิบห้าวะ สิบสี่สิบห้านัง ตอนนี้ครูบา มาบวชเนาะเป็นสิบห้าให้ศีลหลับ ให้ศีลหลับพรเนาะพี่น้อง โอ้หลั่งไหลกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่องค์ จั่วบวชใหม่สิบสี่องค์
เหรอ เออ อาทางกัน เออแม่ สีขาวใหม่เฮานี่ยับมาทั้งที่
จั่วบวชใหม่สิบสี่องค์
เออทาง เออสามเณรใหม่ก็อยู่ทางเทิงเนาะ เออโอ้บวชเรื่องในลายเนาะสงสัยเพิ่นสิอยู่วัด เบิดเดี๋ยวนี้เนาะเป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญเฮา
กดหน่อยเลย
เอออา
สามเก้าห้าห้า
ได้นาทีแล้ว
เออ ฮะ
ประมาณ
ถือว่าจูงพอขึ้นเนาะเออสวรรค์ขึ้นสู่สวรรค์
หาหกนาทีนะ สามรหัสสามเก้าห้าห้า
สวรรค์ เออถือว่าบรรดาลูกๆหลานๆเนาะก็ถือว่าเออได้บวชนี่ก็หลายพี่น้องเฮา เนาะ เออแทงทางเมซี่รวมก็เป็นเศร้า สองเศร้าสาม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติติปิติกังคัมภีรังเทสนานังกุศลนังจักกะจังรัตนังกะโล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้กำลังมาไหว้พระรับศีลเนาะพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัพพุทธสัลาธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอสุขามสุขายเวทนา ปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากาธัมมาธัมมาเนววิปากานาวิปากาธัมมาธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยา
อย่า อย่ายิ้มมาใส่เมียติ โอ้ยนกเอี้ยงกันเนาะ สิออกนกเลขสิออกนกบ่จัก
สังกิเลสอสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสอสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสอสังกิเลสิกาธัมมาสาวิจกาสาวิจาราธัมมาอาวิจกาวิจารามาตาธัมมาอาวิจกาวิจาราธัมมาปีติสหคตาธัมมาสุขา ธัมมาอุเบกขาสหคตา
ตอนนี้ก็ได้สวดพิธีธรรมเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ย้ายขยายออกมา อยู่ในแล้วเพิ่นสิย้าย หอพระเมรุแล้วเนาะพี่น้อง ย้ายหอพระเมรุละ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ตอนนี้เพิ่นก็ย้ายหอพระเมรุกำลังสิย้ายออกไปสู่หม้องพู้นแหละหม้องเฮา เผาพู้นแหละเนาะพี่น้อง ฮะ เด้พู้
เอาบ่ได้ภาษา
บ่บ่บ่ข้างนี่ ข้างอันนี้เฮานี่ ข้างน้องนี่นะน้องใหญ่นี่ ข้างปลาหมักบ้วงโลด
นั่งไปจ้ะ ไปถอดอยู่พุ่นบ่ ฮะ เอาบ่เห็น
ปิดเอ่อจึงไว้อยู่
สามเครื่อง มีคนขวาไว้ เน่เน่กระติ้งถ่ายตอนนี้แต่ว่า
โอเคนะพี่น้องตอนนี้คนก็หลายขนาด แห่ออกมา จะเฮือนพอ คันมีสามมือนี่ได้เบิดสามเครื่อง แมน แพง แพงมากดจึ้งให้หน่อยนี่ นี่กล้องเทิร์นนี่นี่จึ้งตัวนี้จึ้งตัวนี้ จึ้งของเทิร์นนี่ บ่ผู้ผู้เทิงเออ เออ
หาไปทางนั้นแน่นะ
โอ้แม่ค้าคือขายดีแท้แม่ค้า
เจ้าสองข้างให้ว่าบ่ได้หลายขายบ่ขายน้ำได้ข้างเดียว
ขายดีแต่เนาะ ขายดีอีหลีเนาะน้ำเนาะ
โดย ว่าน้ำแน่แม่ค้าขายน้ำขายน้ำเด้อซื้อน้ำเด้อนั่นนี่ขายเด้ขายเด้
โอ้ขายดี เออขายน้ำขายน้ำ
ซื้อน้ำเด้อซื้อน้ำ เอ้นี่เฮ้ย ว่าจักแต่ข้างไปเนาะ เอานะ
นั่นแหละขนมเที่ยง
ขายน้ำ ว่า ใหญ่เที่ยงเล็กน้อยเป็นยัง
บ่าวกัปตันคือถือหลายกล้องแท้
ไอ้มีคนผากด้วยพี่น้องเออ
ฝากในอีกเนี่ยเป็นหยัง
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวเบาไก่กับมาผากอีกนี่จั่วไก่
เอานมมา
อ่าไปไปพี่น้องไป คนผู้เดียวซื้อกล้องสองอันเนาะพี่น้องภาพเคลื่อนไหวอันเดียวกันเลยบาดนี้
เอาน้ำน้ำเลย
โอ้คนหลายเนาะพี่น้อง
คนหลาย
คนหลายคนหลาย
กินแล้วจะถิ่มได้พี่น้องเดียว
หมดเลยคนนะเก็บเอาแหละเก็บเด้อ
ได้เลย
เพิ่นยึดจึก
เรื่องห้าร้อยนี่
เสื้อดำใส่เก็บเงินเลย
นี่ใส่
ตัวก็ยึดจึกตัวก็ยึดจึกเสื้อดำนะโอ้ เงินเลยยึด
โอ้ยอะไรจะบอก
เก็บเอาโลด
อย่างฮะ
เก้าสองแปดสองเก้าเก้าหกสอง เก้าสองแปดสองเก้าเก้า
ติดกะคอไป อ่ะ
ตั้งหยัง อ๋อ ว่าหั่นแหละ มันตกออก
เอาเคนให้ครูบาหรือว่าเผาเลยบ่พ่อใหญ่
เฮ้ย
เผาเลย เออ
สองก้มสามก้ม โอ้ ได้ดีได้ ไอ้บ่ได้หนึ่งนี่
ตากล้องดีเขาเลยใช้ ตากล้องแบบว่าสั่งภาพนี่ออกมาเฮ็ดภาพออกมานี่ใสปิ๊งเอี่ยม
กระแพงหมูป่าเพราะ แม่
เอาก่อนแล้วผูกอยู่พี่ก่อน เจ้า
สาธุเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย ไปเกิดสู่อยู่สวรรค์ชั้นฟ้าบ่อนดีสมสุขเนาะ สาธุเด้อขอให้พ่อเฒ่าไปสู่สุคติ ขอให้พ่อเฒ่าเกิดมาก็ขอให้เกิดมาเป็นคนรวย คนดีของสังคม เฮ็ดให้สังคมย่องยอสรรเสริญคือเก่าอีกเนาะ ขอให้พ่อเฒ่าไปสู่สุคติเด้อพ่อเฒ่าเด้อ สาธุส่วนลูกหลานผู้อยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง หั่งมีเป็นดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ ใส่ละจัวเทินเด้
พุ่นพุ่น มา
เอาอย่าปิ่นมาติ <laughs> มาแล้วก่อนมาแล้วก่อน ฝากตอนบ่ถ่ายคลิป ตอนเจ้าบ่ถ่ายอะ
ปกตินะเอาเอาจากนาที
สิบปลายขึ้น
สิบปลายขึ้น
อ่า สิบสิบห้าสิบห้าสิบหก
สิบปลายขึ้นได้
ได้ มาแล้วจังมันมันก็เปิดสร้างรายได้ได้บัดผ่าน
ผู้ยาทั้งหน้าน่ะนั่งลงผู้อยู่ทางหลังน่ะยืนมันจังเห็นเบิด อ่านั่งลง เข้าไปนะเด้เอาแล้ว ตามผู้เดียวเนี่ยโกรธอยู่ เบิ่งเลยดิทงดงเลยดิจะลงทิ้ง ไอ้หูผู้เฒ่าว่างแล้วกูโซ่แน่ บ่ฮิตยกขึ้นนี่นะกูอยากเห็นเออ เออพุ่นแหละ
ถ่ายถ่ายถ่าย
เอา ไปจักท่าแหละ ควันไฟใส่พาม เอาออก
บอกจะเชื่อบ่ กูบอกแค่
ไปออก
แค่ตาเหลือกใส่
จักบังอะนะ นี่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 
ยังยัง
นี่คือระเบิด ของทีมงานเราได้สร้างขึ้นมา
ยูทูบจำ ยูทูบ พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอามันเป็นงานของยูทูบเบอร์เด้ก็ต้องมีเหล่าบรรดาลูกหลาน YouTube ตึม
เยี่ยมขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว อีกบ่พอวินาที
แดง แดง
ขึ้นสู่สวรรค์สวรรค์ เออเอาเข้าผู้ได้สูบลุกกับผู้ได้ เข้า ตึบ เอานะแม่
เอาเห็ดก่อนเลย
โอ้ฝนหาแก้วฝนหาแก้วโอ้ยตกมาถึงพี่นี่ฝนหาแก้วตกมาทั่วฟ้า อย่าไปฟังเพลงน้ำตื่นได้ไปดิพ่อ
โอเคเนาะพี่น้องถือว่าสิ้นสุดเนาะบัดนี้ก็เพิ่นจากไปก็โดยที่บ่มีวันหวนกลับคืนมาแล้วก็ กัปตันก็ขอให้พ่อเฒ่านี่แหละ ไปสู่สุคติไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อพ่อเฒ่าเด้อบัดนี้ บุญกุศลที่พ่อเฒ่าทำมาก็ส่งสุขอยู่ให้พ่อเฒ่านี่แหละ ญาติพี่น้องคู่คนกำลังไหลมาหลายทุกสารทิศเนาะขอให้พ่อเฒ่าไปเกิดบ่อนดีสมสุขเนาะเกิดมาก็เป็นคนดีของสังคมเพิ่นให้เพิ่นได้ใช้หับใช้มาหับใช้สังคมให้เขานับถือลือหน้าอีกเด้อพ่อเฒ่าเด้อสาธุบัดนี้กัปตันก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องบ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี